แย่งมัน
ไอ้ยา เปานี่ เอา
ไป เอาไป แย่ง เอาเลย เอาไป ลากไป สู้มัน สู้มัน อย่ายอมนะ เออ
อย่ายอมนะ แช่ดูเฉยๆ แช่ดูเฉยๆ ตัวน้อย
แม่มเอาไปแอบ แม่มเอาไปซ่อนเลย เออ บ่ต้องหื้อ บ่ต้องหื้อไอ้เปา แม่มเอาไปซ่อนเลยลูก เอาผ้าไปซ่อน เร็วๆ ซ่อน แม่ม อ่ะ ซ่อนนะ แม่มเอาไปซ่อน เอาแม่มเอาไปซ่อน แม่มเอามานี่ แม่มมานี่ แม่มมานี่ แม่มเอาไปซ่อน ไปซ่อน แม่มเอาไปซ่อน แม่มเอาเลย ช่วยยาย เออ ไปซ่อน เร็วๆ เอามันแปะๆ มันแปะๆ เอาเร็ว
เอาตัวเลย
ตาย เอาเลย เออ ดึงไว้ เออ ดึงไว้ให้ได้ เออ อย่าปล่อยนะ ห้ามปล่อยนะ ปล่อยแล้วก้านนะ เอาเลย เออ หลุดแล้ว เออ เจ๊ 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 เจ๊
อันนี้ด้านในเลยเว้ย เอามา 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 ไอ้เปามันตัวอ้วน
กลัว กลัวมันกลัว
เปาเองกว่า
เอา เอา เอา
นี่ นี่ ถอยคือก่อน แสบสนเลย
เอาซ่อนเลย เอาไปซ่อนแล้วลูก เออ ดึงไว้ เออ ดึงไว้ เออ เออ ดึงไว้ มันแหบไปจูดอีกเลย เอ้ย มานี่ มานี่กัน มานี่ มาขอ ยายขอแล้ว เอามานี่
เอามา เอามา
ขอหน่อย ขอหน่อย เอามาแพ่เร็ว เปา เอามาแพ่ ยายจ่วยเร็ว เอาเร็ว อย่าปล่อยนะ ปล่อยแล้วมันได้ แล้วถ้าเปาปล่อยเนี่ย เอาไปซ่อนอะไร อะไรนี่ก็เซาะหา มันไปซ่อนใต้น้ำ มันฮู้เรื่อง มุมหั้นเนี่ยของมันเนี่ย ที่เอาโซฟาวางไว้น่ะ
เอา
อะไร ซ่อนแล้ว
นี่ลบ เออ ลวกตายแล้วอยู่ไหนมัน
ไหน เนาะ เอาซ่อนแล้วนะ
เปาซ่อนปลาแล้วครับนี่ แม่มาออกมาเร็ว แม่มาออกมา แม่มาออกมา นี่ พาสอนพ่อ